เอ้า
ใครอ่ะ
อยากปูใส่แว่น
กลัวปูใส่แว่นเหรอเฮ้ย ไม่ให้ปูใส่แว่นกลัว เอาออกจากหน้าเลยเหรอ
กลัวแว่น
กลัวแว่น
ไม่อื้อเลยทีนี้ เนี่ยนั่งกับมันไม่ได้มันชอบกดปุ่ม วันหนึ่งกำลังขับอยู่ อยู่ดีรถพุ่งปูด มันไปกดปุ่ม power mode เฮ้ยมันทำไฟแดงเพิ่มมาอีกเว้ยข้างหน้า มาขยายถนนซะใหญ่เลยครับเนี่ย